ปัจจัยนะครับจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท และที่สำคัญนะครับก็จะร่วมโครงการบูรณะ แปดสิบสี่ พรรษาบูรณะ แปดสิบสี่ วัดด้วยนั่นเองนะครับในโอกาสนี้ครับท่านอาจารย์ทองทิพย์โอภาโสนะครับจะมอบปัจจัยจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ให้กับท่านกรรมการผู้จัดการสถานี Health Plus Channel ของเราคุณยุวดีบุญครองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับพี่ยุครับครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อาจารย์เป็นต้นบุญทุกครั้ง
ครับ
นะคะขอบพระคุณอนุโมทนาค่ะอาจารย์ต้องเป็น ผู้นำบุญให้กับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าเอ่อเงินที่คุณอาจารย์มอบเนี่ยค่ะก็จะเป็น ส่วนแรกที่เราจะเริ่มลงพื้นที่นะคะก็จะไปบูรณะวัดที่โดนน้ำท่วมแล้วก็ช่วยเหลือพระสงฆ์ซึ่งวันนี้ไม่มีหน่วยงานใดเนี่ยลงไปช่วยเหลือวัดเลย
ครับ
นะคะวัดเองก็เหมือนประชาชนคนไทยคนหนึ่งค่ะที่ได้รับความเดือดร้อนเหมือนกัน
ครับ
นะคะแล้วก็วัดเป็นสถานที่ที่สำคัญในการที่จะฟื้นฟูจิตใจ
ครับ
นั้นถ้าเราทุกคนมีส่วนช่วยในการบูรณะวัดให้กลับมาเป็นที่ ศูนย์กลาง
ครับ
นะคะก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแล้วก็จริงๆแล้วพระเสตังเนี่ย ตอนที่เราบูรณะวัดเชียงมั่นนะคะ
ครับ
ก็มีเหลือนิดหน่อยนะคะก็เลยคิดว่าจังหวะเนี้ยเอาออกมาถ่ายแล้วอาจารย์ก็อุตส่าห์ที่จะไปนั่งวิปัสสนาให้ต้องสามเดือนนะคะก็คิดว่าเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดอยากจะมอบให้กับประชาชนที่มีความมุ่งมั่นในการที่จะช่วยกันรักษาพระศาสนานะคะอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังว่าการที่เรามาช่วยกันบูรณะพระศาสนาเนี่ยผลบุญเป็นยังไงคะอาจารย์
ครับ ครับ
ครับในโอกาสอันดีที่คุณยุดีได้ปรารภกับอาจารย์ไว้นะครับตั้งแต่ช่วงก่อนเข้าพรรษา ในเรื่องของการร่วมบูรณะวัด นะครับเป็นการตอบแทนพระพุทธศาสนาและถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสที่พระองค์ทรงพระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษานะครับในครั้งนี้อาจารย์ก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดี เป็นฤกษ์อันดีนะครับที่เราชาวไทยควรจะรวมน้ำหนึ่งน้ำใจเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อสร้างบุญใหญ่ให้เกิดขึ้นในแผ่นดินเป็นพลังที่จะต้านภัยพิบัติสิ่งไม่ดีที่อาจารย์บอกแล้วครับภัยพิบัติเกิดขึ้นมากมายถ้าเราไม่สร้างกุศลช่วยยั้งภัยพิบัติจะยิ่งมากไปกว่านี้นะครับในครั้งนี้คุณยุวดีได้ปรารภกับอาจารย์เรื่องพระเสตังคมณีตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษาอาจารย์ด้วยความศรัทธาพระแม่เจ้ามาตั้งแต่ไหนแต่ไรเคยเจอปาฏิหาริย์ของพระแม่เจ้ามาแล้วกับตาตนเองนะครับด้วยความศรัทธานี้มันตรงกันที่คุณยุเอาเรื่องพระเสตังคมณีมาปรารภกับอาจารย์ว่าเหลืออยู่ส่วนหนึ่งที่เคยสร้างไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย นะครับครั้งนี้อาจารย์ก็เลยบอกว่าขอมีโอกาสนำองค์ท่านไปนั่งอธิษฐานที่อาสมอาจารย์ได้ไหมอาจารย์ทำการอธิษฐานตลอดพรรษาจนครบออกพรรษาวันที่สิบสองที่ผ่านมานี้เองขณะอธิษฐานอยู่ประจำนั้นก็พบสิ่งมหัศจรรย์หลายอย่างที่สำคัญได้เชิญบารมีพระแม่เจ้า ลงมาด้วยนะครับอันนี้ถือเป็นโอกาสดีอาจารย์ปฐมฤกษ์ถวายปัจจัยนี้เพื่อร่วมบุญกับคุณยุวดีบุญคองเพื่อร่วมสร้างกุศลใหญ่ในการร่วมบูรณะวัดไทยนะครับเพื่อตอบแทนผู้ศาสนาและถวายพระกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระแม่เจ้าจามเทวีซึ่งถือว่าเป็น กษัตริย์อิสตรีหญิงที่มีบุญญาธิการมากที่จะหาผู้ใดเทียบเคียงพระองค์ได้เมื่อสมัย หนึ่งพันสองร้อย กว่าปีมาแล้วแต่ปัจจุบันพระองค์ก็ยังอยู่ถ้าใครมีจิตศรัทธาพระองค์ก็คงจะได้สัมผัสตรงนี้อาจารย์ก็บอกกล่าวถึงลูกศิษย์ลูกหาผู้ชมรายการพลังใจทุกท่านนะครับด้วยปัจจัยตรงนี้คุณยุดีมีจิตใจบริสุทธิ์ที่จะนำไปร่วมทนุบำรุงพุทธศาสนาองค์หนึ่งคุณยุดีให้ทำบุญเพียงไม่เท่าไหร่เองนะครับเอ่อองค์เล็กเอ่อ แค่ประมาณสองร้อย
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าบาทองค์ใหญ่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทที่เห็นในรูปนี้ครับอาจารย์บอกเลยว่า
แล้วมีนิดเดียวอาจารย์คะ
มีอยู่ไม่กี่องค์อาจารย์หอบมาส่งสดๆร้อนๆเมื่อสักครู่จากอาสมเลยครับนับกันอยู่เออนับนับแล้วประมาณแค่พันกว่าองค์อาจารย์คิดว่า
อันนี้มีเจ็ดร้อยค่ะอาจารย์คะ
อ่าครับองค์ใหญ่มีแค่เจ็ดร้อยใต้ฐานโทษนะครับใต้ฐานของท่านเนี่ยบรรจุมวลสารศักดิ์สิทธิ์ไว้นะครับอาจารย์อธิษฐานอาจารย์ดูอยู่นะครับมีมวลสารศักดิ์สิทธิ์อยู่ใต้ฐานของท่านด้วยองค์ใหญ่นะครับองค์นี้นะครับแล้วก็องค์เล็กนั้นสามารถเรียมห้อยคอได้อาจารย์เอาไปเลี่ยมส่วนตัวนะครับ
อาจารย์เรียกว่าสวย
นี่ครับ
กล้องจับหน่อย
ทำให้เห็นนะครับอาจารย์เอาไปเลี่ยมส่วนตัวนะครับไปเลี่ยมไปเลี่ยมส่วนตัวแล้วก็ติดตัวมาตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณยุวดีมอบให้กับอาจารย์นะครับเป็นองค์พระศักดิ์สิทธิ์ที่พระแม่เจ้าจามเทวีนับถือมากอัญเชิญมาจากเมืองระโวขณะที่พระองค์ เป็นธิดาของพระเจ้าเมืองระโวจนมาถึงเมืองหริภุญชัยแล้วไปตกถึงเชียงใหม่ที่พระเจ้ามังลายมหาราชอัญเชิญไปเชียงใหม่แล้วก็เสด็จไปโปรดที่ล้านช้างฝั่งลาวแล้ว รัชเกล้ารัชกาลที่หนึ่งเสด็จนำกลับมาที่ไทยอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นเรื่องอัศจรรย์เพราะฉะนั้นผู้ใดมีไว้อาจารย์บอกเลยเป็นสิริมงคลกับเราวงตระกูลและครัวเรือนของเราอาจารย์จึงขอร่วมสนับสนุน ในจิตศรัทธาตรงนี้ของคุณยุตอนแรกคุณยุบอกตั้งใจจะเก็บไว้ส่วนตัวนะครับสุดท้ายก็นำเอามาให้พวกเราถือเป็นโอกาสดีใครไม่มีโอกาสอาจารย์เรียนเชิญเลยได้สร้างกุศลใหญ่ร่วมกันเพื่อถวายบุญแด่เจ้าแม่และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร่วมกันนะครับ
นี่แหละครับก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่คุณยุเองนะครับตั้งใจจะช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ในตอนนี้จึงได้นำนะครับสิ่งมงคลที่เก็บไว้นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับออกมาให้คุณผู้ชมทางบ้านได้บูชาไว้เพราะว่า สิ่งสำคัญที่สุดแล้วนะครับวัตถุมงคลจะไม่เสื่อมสูญนะครับเพราะว่าเราเก็บทำนุบำรุงเอาไว้นั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนานั่นเองสุดท้ายครับอยากให้พี่ยุได้ฝากเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านนะครับเพราะว่าเห็นวิปรารภไว้ว่าจะมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ที่จังหวัดลพบุรีเป็นที่แรกเลย
ค่ะก็ ตอนนี้กำลังเรื่องวัดอยู่กับทางกรมการศาสนานะคะว่าตั้งใจว่าจะเลือกวัดที่อยู่ในลพบุรีเป็นวัดแรกนะคะเพราะอยากทำกุศลถวายกับองค์พระแม่ด้วยนะคะเพราะท่านอยู่ที่จังหวัดลพบุรีแล้วก็ปีนี้ลพบุรีเสียหายมากนะคะเสียหายเยอะนะคะก็อยากที่จะลงไปเพื่อจะช่วยกันบูรณวัดถึงวันนั้นแล้วก็อยากเชิญชวนพี่น้องที่อยู่ที่ดูรายการอยู่นะคะเป็นกองคาราวานบุญเลย
ครับ
ไปช่วยกันทำวัดให้สะอาดไปทาสีวัดทำเสร็จแล้วเราก็จัดสวดมนต์ถวายพระเจ้าอยู่หัวเลยนะคะถือว่าเป็นการทำบุญครั้งใหญ่ร่วมกันเราจะได้ไม่พบกับสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตแล้วอย่างที่อาจารย์บอกค่ะจริงๆแล้วตั้งใจจะเก็บไว้เพราะว่าเป็นครั้งเดียวที่ได้ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดสร้าง
ครับ ครับ
แล้วก็ไปบูรณะวัดเชียงมั่นซึ่งเป็นวัดสุดท้ายของพระนางนะคะก็อยากจะเก็บไว้เป็นเรคคอร์ดว่าเคยคุยกับลูกน้องค่ะบอกว่าเวลาพี่ตายเนี่ยพี่สร้างพระไว้
ครับ ครับ
สวดเจ็ดวันเนี่ยใครมาสวดศพพี่ครบเจ็ดวันก็จะมีสัญลักษณ์ในการสร้างพระอันนี้หมดเป็นหนึ่งรุ่นแล้วค่ะเพราะ
ครับ
ถึงเวลาแล้วค่ะที่อยากจะเอาออกมาเพื่อจะสืบทอดศาสนาให้ให้คงอยู่ได้อะค่ะก็อยากเชิญชวนนะคะใครที่โทรศัพท์มาช้าหมดแล้วอย่าต่อว่าอาจารย์นะคะอย่าต่อว่าน้องทีนะคะเพราะว่าของมีน้อยจริงๆค่ะแต่อยากเอาออกมาทำบุญให้อะค่ะ
ครับ ครับ นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งมงคลที่หายากทีเดียวนะครับนานวันไปก็จะยิ่งเพิ่มมูลค่านะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับหาไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าสร้างขึ้นมาหมดแล้วก็หมดเลยนะครับในช่วงนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านกรรมการผู้จัดการสถานี Health Plus Channel คุณยุดีบุญครองครับกราบขอบคุณพี่ยุครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับช่วงนี้พักกันสัก